สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับวันนี้เราไปหาแม่มดกันดีกว่า
ค่ะ
นะเพราะว่ากระแสแม่มดกำลังแรงเนี่ยในละครไอ้นั่นไงซีรีส์อ่ะที่มันอยู่ในแพลตฟอร์มอันนึงอ่ะแม่มดเรื่องอะไรนะน้องที่มันดังๆอ่ะที่บอกเหมือนหอแต๋วแตกอ่ะ ฮะ อากาทา
เอาได้อ๋
อ๋อกระทะ
อแต่นี้ไม่อากาทาออันนี้กระทะอนะฮะ
อ
โอ้แต่ละ ไหนแล้วไม่มีชื่อสักคนเลยเหรอ
ร้านเวทมนต์นี่ไงอยู่นี่
ชื่ออะไร
เบสคุณเบสเสื้อดำ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
อ้าวอันนั้นมันขอังพี่ก้อง
บ
มาดามอึ่งแล้วก็แม่มดหัวแดง
ไปดูผิด มันอยู่ตรงนี้
อืม
นี่สามคนนี้พี่พศโอ้ยปีศาจเวทมนต์มากันหมดเลยค่ะ
เวทมนต์ เดี๋ยวก่อนร้านเวทมนต์อยู่ตรงไหนร้านเวทมนต์อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงแดนเนรมิตเลยครับอยู่ตรงถนนพหลโยธินครับผม
กูกลัว
ด้านหน้าแดนเนรมิตเลยที่เป็นปราสาทนะข้างหลังแล้วก็จะมีข้างหน้าเขาก็จะทำเป็นร้าน
ใช่ครับ
ของคุณน่ะเหรออยู่
เวทมนต์
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออยู่ตรงแดนเนรมิตเลย
ใช่ครับติดถนนเลยครับ
ใช่
อ๋อ
หน้าแดนเนรมิตเลยแดนเนรมิตเก่านะ
อ๋ออะไรมิตเก่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเหรอคะ
เปิดตั้งแต่11โมงปิดเที่ยงคืนเปิดทุกวันครับ
ปิดเที่ยงคืนเลย
ใช่ครับ
มีที่จอดรถไหม
มีที่จอดรถได้เป็นร้อยคันเลยครับ
ในแดนเนรมิตเนี่ยเข้าไปปุ๊บจอดรถ
ใช่ครับ
อ
แล้วเดินมาใช่แล้วก็ทำไมมันถึงตั้งชื่อว่าร้านเวทมนต์
ื ม
โดยส่วนตัวคือเป็นคนชอบโลกของ
เวทมนต์
เวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับชอบพ่อมดแม่มดชอบ
ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์
หนังแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเอาความฝันของตัวเองอะมาสร้างเป็นร้านขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่แฮร์รี่พอตเตอร์เขาไม่มีหน้าตาอย่างนี้นี่ แบบ
เอาอันนี้รวมทุก universe รวมทุก universe เข้ามาอยู่ด้วยกัน
เหรอ เมื่อกี้มาเปิดมาเขานึกว่าแม่หอแต๋วแตกภาคใหม่ไม่ใช่นะเป็นร้านอาหารชื่อร้านเวทมนต์
เออ
มีความชอบชื่นชอบหอแต๋วแตกด้วยครับก็เลยเอา
ใช่
เออ
มารวมด้วย
ฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะไม่งั้นเธอจะแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วไม่แล้วบอกว่า
ไม่มีหนังเรื่องไหนแต่งตัวบ้าๆบอๆเท่าหอแต๋วแตกอีกแล้ว
แต่ทำเงินทุกภาคเลยนะ มีแล้วร้านหนูมีคอนเซ็ปต์อะไรบ้างเดี๋ยวบอกสิ
ใครที่เข้ามาในร้านนะครับก็จะได้พบกับโลกเหนือจินตนาการมาเจอกับแม่มดพ่อมดแล้วก็อาหารแปลกๆที่ไม่เคยพบเคยเจอมากมายใช
แม่มดหัวแดง มาดามอึ่ง
ใช่ค่ะ
่
อาหารแปลกๆ
แล้วนี่ยังรับคนจะเป็นแม่มดอีกคนหนึ่งไหม
รับครับ
ไม่ต้องแต่งเลยนู่นนะไม่ต้องแต่งเลย
ฝากใครอ่ะนี่ไง แต่ไม่มีเวทมนต์
ต้อง test ที่เสียงหัวเราะครับใครที่จะมาเข้ามาที่ร้านก็จะต้องแบบฝึกเสียงหัวเราะก่อนเลยอันดับแรกใช่
อ๋อ
อันนั้นเป็นแม่มดจะแบบแม่มดทางกามลม สับแต่ผู้ชายวันวันหนึ่งไม่ทำอะไรเลย
นี่ต้องที่เสียง
ที่ร้านก็ไม่แตกต่าง
แล้วที่ร้านจะเปิดมาเนี่ยขายอะไร
อ่า
มีอะไรบ้างประเภทอาหารประเภทอะไรบ้าง
ขายจิ้งจกขายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าที่ดังๆของทางร้านก็จะเป็นพวกเค้กอะไรอย่างเงี้ยครับบรรดาพวกเค้กมีเค้กเห็บหมาเค้กคางคกเค้กตุ๊กแกใช่ครับ
อุ้ยนี่เค้กเหรอเนี่ยแล้วใครจะกินลง
อันนี้เป็นเค้กกระสืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอเธอคิดเอง
ขายดิบขายดีใช่ครับคิดเอง
เหรอ
แล้วเธอทำเค้กคือเค้กอร่อยไหม
อุ้ยพี่ก้องดูในรูปนั่นเลย
อร่อยครับอร่อยอันนี้
นี่เค้กอะไรเค้กงู
งูครับงูเป็น
เค้กงู
ว่าจะทำเหมือนงี้เลยเหรอ
งู ใช่ครับเพราะว่า
คือที่ร้านมีเค้กประเภทไหนบ้าง
มีทุกรูปแบบครับมีทุกรูปแบบ
เอ้ ย
สมอง
นี่เอ้ย
อันนี้ก็เค้กสมองใครกินก็จะได้มีสมอง
แล้วอาหารไม่ใช่เค้กมีอาหารพวกอาหารธรรมดามีไหม
มีครับมีหมดเลย
ไปกินข้าวให้อิ่มก็มีเหรอข้าวผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ มีหมดครับมีหมด
มี
เหรอ
มีเค้กไอ้นั่นไหมเค้กหัวงูมีไหม
ใช่ หัวงู
หัวงู
ก็
ใจพี่ก้องไง
พี่ก้องแล้วทำหัวงู
สั่งได้ค่ะสั่งได้
สั่งได้ครับสั่งได้
แล้วถ้าเปิดกี่โมงกี่โมงนะ
เหรอ
เปิดตั้งแต่11โมงปิดเที่ยงคืนครับ
และแต่ง21 โมง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
10 โมงมีคนไปกินแล้วเหรอ
มีค่ะ
ใช่มีครับ
มีค่ะ
หน้าแต่งตั้งแต่ตี 4อ่ะพี่ก้องร้านเปิด11 โมง
<laughs> อันนี้น่าจะสักเข้าเรียบร้อยเลย
ใช่สักเข้าไปในผิวแล้วค่ะ
อ่ะบอกเบอร์กับบอกเบอร์ก่อนบอกเบอร์ก่อนเผื่อจะจองที่
เบอร์นะครับใครที่เข้ามาก็สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0909929414 ครับผม
อ่ะใหม่พูดใหม่พูดใหม่ติด
0909929414 ครับ
มี Facebook ด้วย
นะ
Facebook ร้านเวทมนต์นะครับมีผู้ติดตาม
อาหาร
800,000 คน
อาหารเขามีเยอะกว่านี้นะแต่วันนี้เขาเอามาไม่เยอะเอามานิดหน่อย
ใช่
เป็นตัวเป็น signature
เพื่อมาโชว์
เขาบอกร้านมีโปรโมชั่นด้วยพี่พศ
ครับ ใช่ครับใครที่ดูรายการนี้นะครับรับส่วนลดไปเลยครับ 10% ตลอดทั้งเดือนเลย
เออ
เขามีนี่พี่ก้องนอกจากอันนี้เขามีน้ำยาแม่มดสูตรกินแล้วรวยกินแล้วสวยคือยังไงกินแล้วรวยกินแล้วสวยยังไง
เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูได้เลยใช่
ช่วงหน้า
อ๋อเอามาทำให้ดูด้วยเหรอ
ครับ ใช
ใช่
่ครับจะมีการร่าย
ใช่ค่ะ
นะครับ
อ่ะ
เวท
เราเบรกว่า
เบรกเดี๋ยวช่วงหน้าเรารู้เลย
เบรกสักครู่ เดี๋ยวเรามาท่องเวทมนต์กันต่อ
ค่ะ
ดินแดนเวทมนต์
โอเค
เบรกครับ
ก้องซด
พชร์มู
ผล อ่า พี่พศ
มาเวทมนต์
เราเริ่มมาจากอันเล็กๆก่อนไหมอันที่น่ารักก่อนนะ เราจะอันนี้ก่อนเลย
เอานั้นก่อน
อันนี้ก่อนเลยอันนี้อะไรคะยืนนั่นแบบเรื่องมา
เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อโอเค
ยืนนั่นเลย
หมูเด้งคริสต์มาส
นี่เหรอ
ครับมันจะมีด้วยกัน 3รสครับเป็นตัวเล็กๆอะครับมี3 รส
หมูเด้ง มีมีดไหมมีมีดไหมต้องหั่นให้
มีครับ
มีค่ะ
ลูกค้าดู
นี่จะหั่นหมูเด้งเหรอ
ไม่เป็นไรเราก็มันเป็นคืออาหารอันนี้เขาทำมาเป็น
ใช่ครับลองหั่นตัวเล็กดูครับ
ให้เป็นกิมมิค
ตัวเล็กอ่ะตัวเล็กนี้
ตัวนี้เ
อันนี้ลูก
เป็นบราวนี่
ป็นบราวนี่ไส้ลาวาครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลย
โอ้ข้างในเป็น
ใช่เนื้อจะเป็น
ดูข้างใน
ลาวา
เนื้อหนุบ
หมุนหมุนหมุนให้ดูข้างใน
เนื้อหนึบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ขออนุญาตขอลูกขออนุญาตนะลูก อันนี้เป็นแบบนี้อ๋อเนื้อลาวาจริงนี่มีครีมอยู่
ใช่
ขออนุญาตนะลูกอันนี้บราวนี่อันนี้อะไรคะ
ตัวนี้เป็น ไส้บราวนี่ดูไบครับมาใหม่ล่าสุด
เป็นยังไงดูไว้ยังไงลูก
ข้างในจะมีเป็นถั่วพิทาชิโอครับแล้วก็เป็นคูนาฟ่าครับ
ก็หั่นอย่างนี้สิพี่ก้องเขาจะได้เห็น
หั่น
หั่นอย่างนี้ไง
ดูโหดเนอะ
กล้องเขาจะได้เห็น
อ๋อได้
อ่ะ
ทำไม
ไปซอส
เอื้อ ยังใช่ไหมคะ
อย่ามาจับหนูนะ อ๋อมันจะเป็นข้างนอกมันจะเป็นนั่นใช่ไหมมัช
ใช
ใช
ชิโอมั่นจะเหนียว่หน่อยเนาะ
ครับ
อ้าวนั่นนะ
นี่
จะมีไส้ดูไบครับ
นี่ไส้
อันนี้มันเป็นขนมเค้กนะเราไม่ได้
ใช
ใช่ครับ
ทารุณสัตว์นะเดี๋ยวจะว่าทารุณสัตว์
่
อ่ะ
มันเป็นขนมเค้ก
แล้วอันนี้ค่ะอันนี้
ตัวนี้เป็น butter cake butter cream ครับ
เป็น butter cake
อันนี้เป็นแบบ butter cake
แล้วก็
ใช่เป็นสตรอเบอรี่ซอส
ราดสตรอเบอรี่
เขาทำมาขาย
เอาราดซอสก่อนไหมราดไหม
ตัดเทก่อนตัดก่อนก็ได้
ราดเลยก็ได้
อ่ะราดก่อนอ่ะ
เขาทำมาขายกินเป็นอาหารนะไม่ใช่เป็น วุ้ยพี่ก้องเขายิ่งมีดราม่าเรื่องสัตว์กันอยู่นะเธอไปหั่นหมูเด้งเขาเลยนะ
มันเป็นอาหาร ที่ก็เมาเนาะ หาเรื่องจริง
อืม ดีนะเป็นหมูเด้งไม่เป็นแมว
ว้า
เอ้าก็เรื่องจริงมันเป็นข่าวอยู่ใน
อ่ะ อย่าง นี้นี่คือต้องสั่งไหม
สั่งได้เลยครับสั่งได้เลยตอนนี้เดี๋ยวมีพร้อมส่งครับ
โอเคแล้วอันนี้ลูก
ตัวนี้ก็เป็นไส้สตรอเบอรี่เหมือนกันครับแต่แค่น้องหน้าตาแตกต่าง
อืม
ใช่
กัน
อ๋อเป็นแบบสไตล์คริสต์มาส
อืม
ใช
จะเป็น
ใช่
อันนี้ต้องสั่งก่อน่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนู้นเลย
หรือนั่น
สามารถwalk in เข้ามาได้เลยครับ
นี่หั่นอันนู้นเลยพี่ก้อง
หั่นไหน ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
อันนี้เป็นตุ๊กแกอะไรครับคุณลูก
ตุ๊กแก
เป็น butter cake นะคะไส้ส้ม
ขนมเค้กตุ๊กแก
ใช่
ใช่
นะไม่ใช่ตุ๊กแกจริง
เป็นไส้ซอสส้มนะคะ
พี่ก้องหั่นเลยจะได้โดนคนเดียว
อะไรอีกแล้ว อันนี้ตุ๊กแก
เอะ
มีตุ๊กแกเล็กตุ๊กแกใหญ่นี่ตุ๊กแกใหญ่
ตุ๊กแกใหญ่จะเป็นสต
ใช่ค่ะอัน
ใช่
รอเบอรี่ซอสค่ะ
นี้คือตัวมัมค่ะ
ตัวมัมเหรอ
ใช่
ตัวมัม
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ลูก
ใช่ตัวมัมค่ะ
ตัวนี้ตัวละ990บาทครับ
เพราะว่าฝีมือมันละเอียดไง
ใช่ใช้เวลาทำนาน
ไม่แล้วนั่นล่ะแล้วนั่นล่ะอันนั้นตัวเล็กๆหั่นเลยพี่ก้องหั่นเลย
จะเป็น butter cake ส้มค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวเล็ก 490ครับ
ตัวนี้
กล้องจับไว้จับไว้จับหน้าพี่ก้องด้วยว่าไม่ใช่ฉันฉันยืนอยู่ต่างหาก
<laughs>
เออนี่ butter cake จริงโอ้ข้างในน่ากินมากเลยนะ
ใช่ ใช
ใช่
ฉันถามน้องหน่อยแล้วมันมีคนกล้ากินเหรอ
่
มี
มี
เขาบอกคน
ครับ
ค่ะ
กินเป็นพันคนนะเขาพูดอ่ะ
ใช
ใช่
เหรอ
ใช่
่
คนตามเฟซบุ๊กก็ต้อง800,000 คนนะ
ตุ๊กแกนี่เป็นสินค้า
คนสมัยนี้ชอบอะไรแปลกๆเนอะ
ใช่เป็นสินค้าขายดีเลยค่ะ
เป็นแบบ feel คอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้เหรอ top เลยเหรอ
ใช่และ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตุ๊กแก
ยังมีเป็นพวกเห็บหมา
มีเห็บหมาเห็บ
ใช่
ใช่
หมาขาย
เห็บ
ค่ะ
ดีสุด
หมา
เห็บหมาขายดี
เห็บหมาขายที่สุด
ใช
ใช่
ใช่ค่ะ
่
เค้กเห็บหมา
ไหนมีรูปไหมเห็บหมาเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
เค้กเห็บหมา
อืม
แล้วอย่างอื่นที่เป็นทรงอื่นทำได้ไหม
ทำได้ทุกทรง
ได้หมด
ทำได้
ครับ
เลยค่ะ
ค่ะ
ทำได้ทุกทรงเลย ได้หมด
ทำได้หมด
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะจะเอาแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์มโหฬารก็ได้
เสมือนจริงด้วยครับ
ค่ะ
ของข้าวก็มี
ใช่
ครับ
ของนี่ไงเห็บหมาพี่พศ
ค่ะ อันนี้
ใช่
อ่
เป็น
ค่ะ
าเห็บหมาทองคำ
เห็บหมาทองคำค่ะ
เห็บหมาแตกแล้วด้วยนะ
แตกมีไข่ออกมาด้วยนะ
ใช่ค่ะ
วันเกิดฉันไม่ต้องสั่งเค้กให้กู
คะ
เห็บหมา
กินนะ กูไม่
ใช่
อ่ะเดี๋ยววันเกิดพี่พศจะสั่งให้
อ่ะ ไม่กิน
เป็นเค้กที่เป็นรูปอะไรที่เป็นตัวตั้งยาวๆสูงๆให้พศคนเดียวใหญ่ๆเลย
อ่า ไอเฟล
ยิง กินนี่ก่อนยำหมออ้อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เอ้าไม่ใช่ยำหมออ้อยเหรอ
ยำเส้นขนแม่มดครับตัวนี
ใช่ค่ะแต่ไม่รู้จะกอไหนค่ะ
้
อันนี้เดือนหนึ่งราคาอันนี้เดือนหนึ่งหมายถึงว่า
อืม
pre-order ค่ะหมายถึงคนนะคะ
อันนี้นี่คืออะไรลูก
ข้างบนจะเป็นสาหร่ายเส้นผมครับสามารถทาน
สาหร่ายเส้นผมค่ะ
เป็นสาหร่าย
ได้
ใช
กล้ากินไหม
ใช่ค่ะ
ของจริงใช่ไหม
ใช
ของจริง
่ค่ะ
จริงค่ะ
ครับ
หรือของเธอ
เอ่อ
อันนี้สีแดงสีแดงคนละ
อันนี้สีแดงค่ะคนละสีค่ะอันนี้ไม่ใช่
พี่ก้องกินเลย ไม่
และนี่คือยำ
กินเลยไม่
ใช่
ยำครับ
ติดฟันแน่นอน
ยำก็คือโอ้เป็นแบบยำโบราณ
ใช
ใช
นะ
่
คุ
่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ณดูยำโบราณนะเนี่ย
ใส่กุ้งแห้งใส่หมูสับใช่ไหม
ใช
ใช่
คือดี่นะพี่พศแล้วเวลากินคลุกเส้น
คลุกเส้นเข้า
คลุกไปเลยค่ะ
ไม่เอาเส้นออกไปก่อนไหมมันไม่น่ากินอ่ะ
กันนะฮะ
ถ้าไปเมืองนอกเธอ
อันเนี้ยพี่ว่าควรจะใช้ครีมนวดหน่อยนะ
ถ้าไปเมืองนอกเธอโดนฟ้องสุดฤทธิ์เลยนะเนี่ยว่าทำขนหล่นไป
เราหมักให้แล้วค่ะแล้วก็ไปตากแห้ง
อ่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ตรงถนนพหลโยธินนะครับอยู่หน้าแดนเนรมิตเลยครับ
นี่เราสั่งอันนี้นะไปพุทธท่านผู้ชมทางบ้านสั่งตุ๊กแกเนี่ยไปวางไว้ในตู้เย็นนะ
โอ้น่ากลัวเลยนะ
อันนี้ยังเหลืออีกอย่าง
แกล้งสามีนะกลับมาช็อก
เป็นเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
พี่พศ
กินถุง
เฟรนช์ฟรายกินถุงเท้า
ค่ะ
พูดง่ายๆโทษคุณผู้ชมกินตีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ต้อง
ให้แม่มดเขย่า
ทำวิธีการ
ไหนเขย่าที่ลูกแม่มดเขย่า
ได้
หยิบมา มาดามอึ่ง มาดามอึ่งนี่มันอึ่งอ่างเหรอ
ไม่
ใช่ค่ะอึ่งอ่างค่ะ
แล้วกลิ่นจะเป็นกลิ่นยังไงลูก
กินถุง
กินจะเหมือนถุงเท้าเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะให้ดมก่อน
อันนี้กลิ่นนี้เขาทำมาจาก
ให้กูดม
ใช่ค่ะ
ถุงเท้า
ทำจากถุงเท้าหมักไว้พี่ก้อง
ใช่
สูดลึกๆนะคะ
ผงค่ะ
บ้า
หอม
พี่ก้องเขาบอกว่าทำมาจากถุงเท้าแล้วหมัก
ลองดมดู
ไม่ใช่นะเขาไม่ได้ทำมาจากถุงเท้าเขามีวิธีการทำ
ไม่ต้องดมก็ได้
ไม่ต้องดมสงสารเถอะ
เดี๋ยวกลิ่นมันก็จะ
โชยไปเอง
โชยไปหา
ทีมงานนะคะขออภัยทีมงานนะคะ
ไม่แล้วกลิ่นเนี้ยคนสั่งกินเยอะไหม
เยอะครับ
ไม่ฉันถามก่อนว่าใครเป็นคนคิดไอ้พวกอย่างเงี้ยใครเป็นคนคิด
เบสเป็นคนคิดเองครับ
เธอเรียนที่ไหนมาเธอเรียนจบที่ไหนมา
เรียนจบที่มอเกษตรครับ
เธอแล้วเธอไปรับยามั้งไหม
แล้วเธอมีผัวไหม เธอมีผัว
ก็ได้แหละถุงเท้าผัวเขา
โอ้โหกลิ่นผัวหึงอยู่เนี่ย
ไม่ใช่พี่ก้อง
ช่วยกันค่ะ
มาแล้วเขาสนใจด้านนี้ไง
ไปค่ะ
อันนี้เขาต้องเห่าเขาต้องอย่างนี้เหรอเขาต้องอย่างนี้เหรอ
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
สั่งขายดีมากเหรอ
ส่งต่อกันเลยค่ะ
แล้วเธอทำจากกลิ่นอะไรกลิ่นนี้เธอทำจากอะไร
ตัวนี้เป็น sour cream หัวหอม
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็มีกลิ่นชีสนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผสมกัน
ตัวนี้อร่อยค่ะ
อร่อย
สั่งทุกโต๊ะ
ใช่ค่ะสั่งทุกโต๊ะค่ะ
ต้องลองชิมนะครับพอชิมปุ๊บแล้วกลิ่นหายเลย
แล้วพี่กลิ่นนี้พี่มีอารมณ์มาก
กลิ่นหายเลยมันยังมาตรงนี้อยู่เลย
กลิ่นเหมือนกลิ่นเท้าผัวกลิ่นตีนเก่าผัวพี่โอ้โหมันอารมณ์มาก เขาบอกมีน้ำปรุงแม่มดพี่มดปรุงที่ปรุงเลย
เอ๊ะรายการเราอย่าเพิ่งถูกยุบนะเพราะว่าพี่ก้องพูดเนี่ย จะโดนยุบหลายทีแล้วนะ
น้ำยาตัวนี้นะคะมีชื่อว่าน้ำยาเลือดมังกร ผู้ใดที่ได้ดื่มน้ำยาตัวนี้เข้าไปนะคะจะเป็นยังไงคะ
จะมีพลังอำนาจดังมังกรทอง
มีเงินมีทองตลอดปีใครได้ผู้ชาย
จะโชคดี
มีสง่าราศี
นี่แหละมังกรทองมังกรมังกรบินสูงเลยอยู่บนเมฆเทิงฟ้า
เดอะสกายมังกรมังกรเป็นยานทั้งหลาย
ตาแดงจังปองดังไฟ
พี่ก้อง
เจ้าคือช
ยาทคนต่อไป
อ้าวปรุงยัง
นี่พี่ก้อง
จุดไฟจุดไฟ
วันนี้มัน2เบรกเองนะ
ไม่ฉันงง ฉันงงแล้ววันนี้เชิญใครมาออกเนี่ย จากโรงพยาบาลไหน งง
อันนี้ดื่มแล้วจะร่ำรวยนะคะ
ดูวิทมาหลามากเลยอะ
ได้แล้วแล้วคุณหมอมารับกี่โมงเนี่ย
เอากินยาไปตอน8 โมงแล้วค่ะ กินอีกที4 โมงเย็น
เอ้าอร่อยจนต้องกราบรอบพี่ก้อง
หมดเวลาเหรอ
จะหมดแล้ว
ยังอีก2 นาที
แล้วตัวต่อไปจะเป็นน้ำยาจันทรานะคะผู้ที่ได้ดื่มน้ำยาตัวนี้เข้าไป จะมีผิวพรรณเปล่งประกายดุจดวงจันทร์บนท้องฟ้านะคะ ขออนุญาตรายเวท
แหมฉันก็นึกว่าน้ำพริก
โอมท่านเทพแห่งจันทราผู้ทรงประกาย จงมาสถิตณวารีแห่งนี้ด้วยเถิด
ถือขึ้นมา
โอมเพียง มนต์พระแห่งจันทราจงสำเร็จฤทธาณบัดนี้ พวกเราสาวน้อยน่ารักผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรม ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
ปิ้วปืนจ้องเราจะยิงอะตรงนั้น จ้องปืนเราจะยิงอะตรงนี้ อะไรก็ตกใจตื่น
ไม่มอบป้ายเหรอ
ยังไม่หมดดิหมดแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอ
ค่ะ
สองยา
ที่จริงที่ร้านมีอีกเป็นสิบอย่างเลย
เขามีโชว์อะไรแบบนี้ด้วยไหม
วันนี้ไม่ได้บอกว่า
ทุกโต๊ะ
มีโชว์ทุกโต๊ะเหรอ
ได้ทุกโต๊ะค่ะ
กินยาบ่อยปะ
ส่วนใหญ่จะเป็นยาแก้ไอ
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณหมออย่าเพิ่งเข้ามานะ
เห็นแล้วค่ะวันนี้เราเห็นแล้วไม่ได้กินนะเห็นแล้วจนต้องกราบค่ะมอบเลยนะคะป้ายค่ะ
เพราะว่า
พูดเลยโปรโมทเลย
มันเป็นอะไรมันเป็นกิมมิคของร้านเขาแต่จริงๆครั้งอาหารเขาอร่อยลองสั่งไปทานกันได้ดีกว่าทานอาหารจำเจข้าวกะเพราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปหาอะไรแปลกๆ
ยำวุ้นเส้น
น้องหมูเด้งมากิน
ยำเลยนะ
คน
แม่มด
คนแม่มด
แล้วก็อะไรเนี่ยตุ๊กแกแล้วก็เฟรนช์ฟรายกินถุงเท้า
โปรโมทเลยลูกบอกเบอร์โทรศัพท์โปรโมทเปิดกี่โมงกี่โมง
เปิดตั้งแต่ 11 โมงปิดเที่ยงคืนนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0909929414 นะครับเพจ Facebook ร้านเวทมนต์นะครับผู้ติดตาม 800,000 คนนะครับร้านอยู่ติดถนนพหลโยธินนะครับ
แดนนฤมิตเก่า ต้องขอขอบคุณพวกน้องๆมาก
ขอบคุณนะครับ
แล้วอย่าลืมนะครับ21ถึง27 พฤศจิกายนนี้เลย ลานโปรโมชั่นชั้น G เซ็นทรัลพระราม 3นะครับก้องซดพชร์มูแฟร์นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราต้องเบรกเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปวัดจุกเฌอนะฮะ8 ริ้วนะฮะรุ่งเรืองร่ำรวยตำนานแห่งท้าวเวสสุวรรณนะครับเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับไปวัดกันครับ ก้องซดพชร์มู
สวัสดี
สวัสดีคุณผู้ชมฮะ
ก้องซดพชร์มูวันนี้
ครับผมวันนี้เราเปิดตัวแปลกๆครับเพราะว่าเราเปิดตัวครับจากขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง
เรามาทางน้ำครับวันนี้
มาทางน้ำครับวันนี้ฮะ
พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะ
เจิ้นฮะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันพี่เจิ้น
วันนี้เราอยู่ที่ริมแม่น้ำบางปะกงนะคุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมามูกันที่วัดจุกเฌอนั่นเองฮะบอกเลยครับวันนี้มีชื่อเสียงมากๆครับในเรื่องขอพรในเรื่องของการเงินโชคลาภการงานนะฮะคุณขาดอะไร
คือรายการก้องซดพชร์มูนะครับเวลาขอต้องขอทุกอย่างการงานการเงินความรักสุขภาพ
ครับผม
มีจุดไหนบ้างที่น่าสนใจพี่เจิ้น
โอ้โหถ้าพูดถึงที่นี่แล้วขนลุกเลยที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ที่ไหน
ท้าวเวสสุวรรณนะฮะเพราะฉะนั้นเราไปมูกันเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับวัดจุกเฌอคำว่าจุกเฌอนะฮะมีความหมายว่าต้นลำพูหรือต้นไม้ที่ให้แสงสว่างในยามค่ำคืนครับแม้ยามเดือนมืดก็ยังมีแสงสว่างซึ่งตั้งอยู่ครับริมแม่น้ำบางปะกงในตำบลคลองจุกเฌออำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับซึ่งเป็นวัดโบราณเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาในสมัยพระเจ้าปราสาททองครับโดยที่นี่ครับมีพระเกจิชื่อดังนั่นก็คือหลวงพ่อช้างครับเจ้าอาวาสวัดจุกเฌอเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านและผู้คนจำนวนมากและท่านก็เป็นผู้ที่ทำให้วัดจุกเฌอเป็นที่รู้จักฮะและมีชื่อเสียงมากๆในขณะนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมฮะและที่จูงใจให้พวกเราต้องมาเลยจริงๆก็คือจุดนี้แหละครับนี่ก็คือจุดไฮไลท์นั่นเองนะครับซึ่งบริเวณด้านหลังของผมนะครับก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณ2องค์นะครับซึ่งด้านซ้ายนะครับท่านมีนามว่าท่านท้าวรุ่งเรืองนั่นเองครับซึ่งลักษณะครับมีกายสีม่วงนะฮะคนส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ในเรื่องกับการงานเป็นหลักนั่นเองครับ
โอ้โหและทางด้านขวานะคะมีนามว่าท่านท้าวร่ำรวยค่ะจะมีลักษณะนะคะเด่นๆเลยคือกายสีแดงค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานนะคะค้าขายเกี่ยวกับแบบด้านโชคลาภเป็นหลักค่ะพี่เจิ้น
เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวเราไปมูกันเลยดีกว่าครับ
มาเลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับพี่อ๊อฟแก๊ปครับหลังจากที่เราเข้ามาสู่บริเวณด้านในแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราต้องมาก่อนเลยคือนี่บริเวณจุดนี้ครับเพื่อบูชาเครื่องสักการะนั่นเองนะฮะซึ่งที่นี่ดีมากนะพี่อ๊อฟแก๊ปได้จัดเตรียมไว้หมดแล้ว
โอ้โหงั้นเข้าไปดูดีกว่าไหม
ได้เลยได้เลย
ชุดอะไรยังไงบ้างพี่เจิ้น
นะฮะคุณผู้ชมครับจุดนี้นะครับคือเป็นจุดนะครับจำหน่ายเครื่องสักการะนั่นเองครับโดยแบ่งหลักๆนะครับเป็น3ราคาสามารถเลือกตามกำลังศรัทธาได้เลยนะฮะถ้าหากใครที่บูชา100 บาทเนี่ยคือจะสามารถไหว้ครบได้2องค์เลยเพราะว่าที่นี่นะครับแต่ละองค์ก็สามารถขอในแต่ละเรื่องได้
แต่ชุด60 กับ 80 ก็สามารถได้ด้วย
ได้ใช่ครับได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะหลักๆเลยเนี่ยธูปเนี่ยจะเป็น12ดอกโดยแบ่งไหว้องค์ละ6ดอกนั่นเองครับก็สามารถเลือกตามศรัทธาได้เลยนะฮะหรือใครที่ชอบเลขมงคลนะครับเลขมหาเศรษฐีนะฮะตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะ
เขาบอกนะว่าที่นี่11รายแล้วนะคะ
11รายแล้ว
ถูกลอตเตอรี่นะ
และใครจะเป็นรายที่ 12
<laughs> เราน่ะสิตอนนี้มาซื้อนะคะชุดสักการะ
ทำบุญดีกว่าทำบุญ
ไปไหว้กันดีกว่า
ครับเอาเซตละ100ครับ2เซตนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เรานะครับจุดธูปเรียบร้อยเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มมูกันที่องค์ท้าวรุ่งเรืองก่อนนั่นเองนะครับนั่นคือองค์ท่านสีม่วงนั่นเองครับงั้นเราไปขอพรกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ครับหลังจากที่เราได้ขอพรครับองค์ท้าวรุ่งเรืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปไหนต่อเนี่ยฮะ
ค่ะ เราจะมาไหว้นะคะท่านท้าวร่ำรวย
รุ่งเรืองจะต้องร่ำรวยต่อนะฮะ
ค่ะไปเลยดีกว่าครับพี่เจิ้น
ครับผมนะฮะ ครับผมเป็นไงพี่โอ๊คครับ
ค่ะรู้สึกดีมากเลยนะคะกับ
รู้สึกดีมากเลยเนาะ
การได้ผูกนะคะผ้าสามสีเป็นอันเสร็จพิธีแล้วค่ะพี่เจิ้น
ครับผมนะครับและตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนานะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นผู้ดูแลพระพุทธเจ้ามาทั้ง
ค่ะ
28 พระองค์และเชื่อกันว่านะครับเป็นเทพที่มีความใกล้ชิดกับทางพระศาสนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเรามามูกันที่นี่ครับที่วัดจุกเชอนะครับโอ้โห
ค่ะ ค่ะท่านท้าวร่ำรวยท่านท้าวรุ่งเรืองครบเลยพี่เจิ้น
รุ่งเรือง ครบเลยครบเลยนะยังไงก็คุณผู้ชมฮะสามารถมาตามรอยพวกเราได้นะครับใครมาที่ฉะเชิงเทรานะครับสามารถไปทานอาหารอร่อยๆรวมถึงครับสามารถมามูกันได้นะครับอย่างเช่นวัดจุกเฉินนั่นเองครับเอาละครับวันนี้ครับหมดเวลาของเราสองคนกับรายการก้องซดพชร์มูแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะรุ่งเรืองร่ำรวยค่ะไป